สวัสดีครับ สำหรับกล้อง Canon 200D ตัวนี้ครับ อยู่ในสภาพ 95% นะครับ สภาพสวยมากนะครับ ก็ผมเอามาปล่อยเพราะผมไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ระบบโฟกัสนะครับ ก็ทำงานดีนะครับ ปกตินิ่มนะครับ ส่วนหน้าจอทัชสกรีนนะครับ ก็ทำงานได้ดีมากนะครับ หน้าจอไม่ติดเหลืองนะครับ ก็ใช้งานได้ดีนะครับ ไม่มีริ้วรอยตรงหน้าจอนะครับ ส่วนเลนส์ที่มากับชุดนะครับ เป็นเลนส์คิด 18-55 นะครับ ก็ผมขายรวมชุดนะครับ ก็มีทั้งเลนส์ 18-55 แล้วก็เลนส์ที่ติดตอนนี้นะครับ เป็นเลนส์ 24 มิลลิเมตรนะครับ ส่วนอุปกรณ์ก็มาครบชุดนะครับ ทั้งแท่นชาร์จของแท้นะครับยังอยู่นะครับ แบตที่ใช้ตอนนี้ก็เป็นแบตของแท้ซึ่งอยู่ในสภาพที่ดีนะครับ ไม่หมดไวนะฮะ ส่วนเลนส์ไม่มีฝ้านะครับ เลนส์ทั้ง2ตัวไม่มีฝ้าไม่มีริ้วรอยนะครับ ใช้งานตามปกติ ผมขออนุญาตนะครับสำหรับท่านที่สนใจยกชุดเท่านั้นนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้แยกขาย เพราะว่าผมไม่ได้ใช้แล้วนะครับสำหรับท่านที่สนใจก็ติดต่อทักแชทมาได้ครับ